สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวฟาริดาบุญชื่น ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา วันนี้จะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 7 ถึง 11
มีนาคม 2565
เชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ
วันที่ 7 มีนาคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อวิพากษ์ร่างแผนปฏิบัติการระดับชาติ ว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนระยะที่ 2 เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันให้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอต่อร่างแผนปฏิบัติการ ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting โดยมีนายเรืองศักดิ์ สุวารี อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเป็นประธานการประชุม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมรับฟังการประชาสัมพันธ์ และชี้แจงรายละเอียดของโครงการ ฝึกอบรมหลักสูตรกลางเพื่อพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลสำหรับข้าราชการและบุคลากรภาครัฐ เพื่อปรับเปลี่ยนเป็นรัฐบาลดิจิทัล ประจำปี 2565 ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ลงพื้นที่มอบเมล็ดพันธุ์พืชให้แก่บริษัทแม่ใจธนาโชติวัฒน์จำกัด ซึ่งเข้าร่วมโครงการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้นายจ้าง ลูกจ้าง ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ สร้างรายได้ ลดภาระค่าใช้จ่าย สามารถพึ่งพาตนเองได้ภายใต้สถานการณ์วิกฤต ตามแนวทางของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ 8 มีนาคม 2565 นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตรวจเยี่ยมแคมป์ก่อสร้าง ในพื้นที่อำเภอเมืองพะเยา อำเภอภูกามยาว และอำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา จำนวน 3 แห่ง ลูกจ้างรวม 97 คน เพื่อประชาสัมพันธ์ภารกิจของสำนักงาน และส่งเสริมมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 ให้นายจ้าง ลูกจ้าง เฝ้าระวังและปฏิบัติตามหลัก DMHTT ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Channel PR กว๊านพะเยา News สสค.พะเยาด้วยนะคะ คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ สวัสดีค่ะ